เออ นี่กูต้องเป็น เมียของน้องบอสจริงดิ เอ๊ะ หรือว่า นี่จะเป็นการแก้แค้นอีต๊อปอย่างเป็นทางการแล้วสินะ
โอ้ย ยังจะเล่นอีกนะมึง เพราะมึงนั่นแหละ เล่นใหญ่ดีนัก
ก็ใครมันจะไปรู้วะ ว่าแต่ มึงสองคนอะจะแอบกินกันไปถึงเมื่อไหร่ เปิดตัวสักทีดิ
ตาต๊อบ
สวัสดีครับนายเอ็ม
สวัสดีจ้าตาต๊อบอ้าวไหนแม่บอกว่าตาต๊อบไม่ว่างไงลูกนะ กับแม่ของเราเนี่ยกะว่าจะนัดให้ต๊อบกับเอมมี่ได้ดูตัวกันนะจ๊ะ
นายเอ็มครับ
คะ
คือ ผมไม่รู้เรื่องนี้จริงๆครับ และอีกอย่างผมมีแฟนอยู่แล้วด้วยครับ
อะไรนะ
ผมคงไปดูตัวกับลูกสาวนายเอ็มไม่ได้หรอกครับ
ต๊อบมีแฟนอยู่แล้วเหรอลูก
ครับ ผมมีแฟนอยู่แล้วครับ นี่ครับ แฟนของผม
ค่ะเหมยแฟนต๊อบค่ะ กูอีกละ อะไรวันนี้